แฮมฮอสเปอร์ว่าเป็นกุนซือที่เก่งคนหนึ่งก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะต้อง กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium บอลVariety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหน สนใจอยากสนับสนุนช่องเรา ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ ไอเกมสเตเดียม แอท จีเมล ดอท คอม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ชี้ขาดไปเลยเรอัลมาดริดจ่อยื่นทาบเอ็มบัปเป้ครั้งสุดท้าย เลเลโบนะครับ สื่อของสเปนระบุเรอัลมาดริดเตรียมยื่นข้อเสนอทาบคิลิยันเอ็มบัปเป้ในเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็จะเป็นการให้ข้อเสนอครั้งสุดท้ายแล้ว แถมจะไม่ถึงขั้นทุ่มสุดตัวด้วย สโมสรเรอัลมาดริดนะครับ สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปน จะยื่นข้อเสนอให้กับคิลิยันเอ็มบัปเป้พิจารณาในช่วงเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งจะเป็นการทาบทามไปครั้งสุดท้ายแล้วด้วย ตามรายงานข่าวของเลเลโบ สื่อในแดนกระทิงดุ เรอัลมาดริดนะครับให้ความสนใจในตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้มาอย่างยาวนานแล้ว และที่จริงเคยดูเหมือนว่าจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายนะครับ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเปลี่ยนใจเป็นต่อสัญญากับทีม ถึงกระนั้นนะครับอนาคตของเขาก็กลับเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวเหลือสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น ทั้งนี้นะครับในเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ คิเลียนเอ็มบัปเป้จะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมไหนก็ได้ เนื่องจากมันจะเข้ากับเงื่อนไขของกฎบอสแมน อย่างไรก็ตามนะครับ สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าเรอัลมาดริดจะไม่ถึงขั้นทุ่มหมดหน้าตักเพื่อคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ เพราะพวกเขาเชื่อว่าปัจจุบันทีมมีแนวรุกที่ดี และมีความแข็งแกร่งพอตัวแล้ว แถมในช่วงกลางปีหน้า เอนริก กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิเลียน ก็จะเข้ามาร่วมงานกับทีมแบบเป็นทางการหลังจากมีการทำข้อตกลงล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้ว ตอบแบบอื่นถือว่าโกหก เจ้าเฟลิกซ์เชื่อแข้งแอตเลติโกมาดริดอยากเน้นเกมรุกมากกว่า เจ้าเฟลิกซ์นะครับระบุเหล่านักเตะแอตเลติโกมาดริดก็อยากเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ จนถึงขั้นที่ว่าถ้าตอบแบบอื่น มันก็เท่ากับว่าคนคนนั้นโกหก พร้อมบอกว่าสุดตื่นเต้นที่จะได้ดวลกับตราหมี เจ้าเฟลิกซ์นะครับดาวเตะทีมบาร์เซโลนาแสดงความเชื่อว่าบรรดาเหล่านักเตะของแอตเลติโกมาดริดก็ย่อมอยากจะเล่นเกมรุกมากกว่า ต้องมาเน้นเกมรับ ก่อนหน้าที่ทั้งสองทีมจะต้องดวลกันในศึกลาลิก้าสเปน ในวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคมนี้ เกมดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นเกมใหญ่ของลาลิก้าประจำสุดสัปดาห์นี้เพราะพวกเขาต่างก็เป็นทีมใหญ่โดยตอนนี้ตราหมีอยู่อันดับที่สามขณะที่บาร์เซโลนาครองอันดับที่สี่ในสภาพที่ทั้งคู่มีสามสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันแต่แอตเลติโกมาดริดมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าทั้งนี้นะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่มีภาพลักษณ์ติดว่าจะเน้นเล่นเกมรับเป็นหลักต่างกับบาร์เซโลนาที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องเกมรุกมาอย่างยาวนานซึ่งว่ากันว่านะครับเจ้าเฟลิกซ์ไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของซิเมโอเน่ จนทำให้พวกเขาไม่ค่อยถูกกันและส่งผลให้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาต้องย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาแบบยืมตัว อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงตอนนี้แอตเลติโกมาดริด ทำประตูในลีกไปแล้วสามสิบลูกมากกว่าบาร์เซโลนาที่ยิงได้ยี่สิบเจ็ดประตูแถมทีมของซิเมโอเน่ยังลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งเกมด้วย เจ้าเฟลิกซ์เผยว่านะครับแน่นอนว่าผมชอบสไตล์การเล่นที่นี่มากกว่าผมกับนักเตะทุกคนต่างรู้สึกแบบนั้นไม่ว่าคุณจะไปถามนักเตะคนไหนก็ตามพวกเขาก็ย่อมจะบอกว่าอยากเล่นเกมรุกมากกว่าบรรดานักเตะจากแอตเลติโกมาดริด ก็จะตอบแบบเดียวกันแน่นอน ถ้าพวกเขาไม่ตอบแบบนั้นก็แปลว่าพวกเขาโกหก แน่นอนว่านักเตะทุกคนอยากเล่นเกมรุกอยากครองบอล และอยากทำประตูให้ได้ ทั้งนี้นะครับดาวเตะชาวโปรตุเกสมีสิทธิ์ที่จะได้เจอกับแอตเลติโกมาดริดในวันอาทิตย์นี้เพราะในสเปนนั้นเวลาทำสัญญายืมตัวกันมันจะไม่มีการใส่เงื่อนไขการห้ามนักเตะเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงซึ่งเจ้าเฟลิกซ์เผยว่าตื่นเต้นพอตัวกับเรื่องนี้มันจะเป็นเกมที่พิเศษสำหรับผมแอตเลติโกมาดริดเป็นบ้านของผมตลอดช่วงสี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นมันจึงเป็นที่แน่นอนว่าผมมีช่วงเวลาที่ดีที่นั่นการได้ดวลกับบรรดาอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมถือเป็นเรื่องที่พิเศษอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เจอกับพวกเขาอีกครั้งและดูว่าเราจะทำผลงานได้ดีแบบไหนในการเจอกับพวกเขา ชอบแนวทางการทำทีมเป๊ป กัวเดียโอลาชมอังเก้ ปอสเตโกคูฝีมือเยี่ยม โจเซ่ เป๊ป กัวเดียโอลานะครับนายใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกปากชมอังเก้ ปอสเตโกคูยกใหญ่โดยบอกว่าชื่นชมแนวทางการทำทีมของอังเก้ ปอสเตโกคูมานานแล้วเป๊ป กัวเดียโอลานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยกย่องอังเก้ ปอสเตโกคูนายใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าเป็นกุนซือที่เก่งคนหนึ่งก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะต้องลงดวลกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมนี้ อังเกปอสเตโกคูนะครับเพิ่งจะเข้ามารับงานกับสเปอร์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและถึงแม้ทีมของเจ้าตัวนะครับจะแพ้มาสามนัดติดต่อกันแต่ก่อนหน้านี้ไก่เดือยทองทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆจนหลายคนถึงขั้นเอ่ยปากยกย่องว่าเป็นม้ามืดที่จะได้ลุ้นแชมป์ลีกในซีซั่นนี้ซึ่งจุดเด่นของสเปอร์ในยุคนี้คือการเล่นเกมรุกหลังโดนถามว่านะครับเขาคิดยังไงกับสเปอร์ที่จะมาเน้นเล่นเกมรับหรือไม่นั้นเป๊ป กัวเดียโอล่าก็ตอบว่าไม่มีทางเลยมันคงจะเป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ถ้าเขาทำแบบนั้นผมเคยเจอกับปอสเตโกคูในช่วงปีซีซั่นของปี สองพันสิบเก้า ที่เราเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ที่จริงก่อนหน้านั้นผมเคยดูเกมของเขามาก่อนบ้างแล้ว และผมพูดกับตัวเองว่า ว้าวฉันชอบหลายอย่างเลยแฮะหลังจากนั้นผมก็ตามดูการคุมทีมของเขามาโดยตลอดผมประทับใจที่พวกเขา ทำได้หลายอย่างได้ดีสร้างโอกาสได้เยอะเล่นได้ดุดันในทุกด้านทั้งที่เขาเพิ่งเข้ามาคุมทีมในระยะเวลาสั้นๆ พวกเขาทำได้ดีพวกเขาทำได้แบบนั้นแม้กระทั่งในเกมพักหลังที่พวกเขาไม่ชนะคุณเข้าใจถึงทีมของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบหลังจากที่เขาเข้ามาคุมทีมได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนเขาทำให้ฟุตบอลเป็นกีฬาที่สนุกขึ้น ผมเองก็ถือว่าเป็นคนดูคนหนึ่งเหมือนกันและผมก็รู้สึกสนุกสนานตลอดเวลาที่ได้ดูพวกเขาเล่นแฟนบอลสเปอร์ทุกคนและแฟนบอลในอังกฤษสามารถยอมรับได้ว่าเขาสร้างผลกระทบได้อย่างมาก พวกเขาเจ๋งทั้งโค้ชและนักเตะเอ็ดดี้ฮาวยันนิวคาสเซิลไม่ประมาทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ็ดดี้ฮาวนะครับนายใหญ่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดระบุชัดสาลิกาดงไม่ด้อยค่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนพร้อมอวยปีศาจแดงเจ๋งทั้งกุนซือและนักเตะ เอ็ดดี้ฮาวนะครับผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืนยันว่าตนและลูกทีมจะไม่มีทางประมาทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนก่อนที่ทั้งสองทีมจะฟาดแข่งกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เซนต์เจมส์ปาร์คในวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้ถึงแม้ออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่เกมลีกหกนัดล่าสุดของปีศาจแดงคว้าชัยชนะได้ถึงห้านัดแพ้หนึ่งนัดแถมเป็นการคว้าชัยชนะในเกมเยือนสี่นัดหลังสุดด้วย ซึ่งนั่นทำให้เอ็ดดี้ฮาวมองว่าทีมของกุนซือเอริกเทนฮากไม่ควรถูกด้อยค่าคุณไม่สามารถประเมินค่าคุณภาพทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ำจนเกินไปพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากๆและมีนักเตะความสามารถสูงอยู่หลายคนพวกเขามีโค้ชที่เก่งช่วงหลังๆพวกเขาชนะหลายเกมและกำลังมีฟอร์มที่ดีส่วนเราก็ต้องพยายามรักษาฟอร์มจากเกมที่เจอกับเชลซีผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแน่นอนกุนซือชาวอังกฤษวัย สี่สิบหก ปีกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาปัจจุบันนะครับนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวลังอยู่อันดับเจ็ดในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยลงเล่นไปแล้วสิบสามนัดมียี่สิบสามแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่หกแค่แต้มเดียว กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมมากๆนะครับ หากในคลิปนี้มีการออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ